บพี่น้องครับ
ปอดฟ้าปอดฝนคนกระไหล ผู้ใดมาเที่ยวมือนี้ก็ขอให้ลำลำรวยๆอยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าจนหักแพงอย่าถิ่มอย่าป่าลูกหลานสาวน้อยเพชรแพงลูกหลานสาวน้อยรับเพื่อนโชว์นะพี่น้องเด้อ
โอ้
อยู่น้ำกันจนฮอดเจ็ดโมงเช้าไปเลยนะครับเนาะ
คนละพี่น้องครับ สุดยอดสุดยอด
จบแบบเท่ๆอย่าบอกรักเองความมักสอง ยินดีน้ำ กับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงลุก ผู้แขนเสมอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้สุขจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ้ม หัวใจ สำได้ ขอหยิบยื่นงานเพลงเก่า มาเล่าและกลับขานกันใหม่ กับงานเพลงรำลึกถึงครู หัวใจคือฮอดโจยุมดิน ขอเสียง เอฟ ซี ที่คิดฮอดสาวน้อยนะครับ หัวใจคิดฮอดครับ บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอดแลกเรียนมายอตู้โทรศัพท์รีบทา อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีพลัง วันใดบ่เห็นหน้านา ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รอ หากพี่นั้นโทรมา เห็นใจพี่น้อง บอกค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็มิสิลี เบอร์โทรที่ทำงานพี่ เคยให้ทำหาหรือยัง วันนั้นโทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีภัยซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยามเหงาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อยากคุยนานนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหา ไหม บ่มี อิหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้ วยคำคือโห ด้วยความหักด้วยความคิดฮอดครับ หยิบยืนผลงานเพลงของพี่แดงทิตกรครับหัวใจคิดฮอด หักแพงแบ่งปันกันครับ อย่าคุยนานนะ ดอกตูนั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้ มือหนา เลิกงานสิโทรหา ไหม บ่มี ยังขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสายขอฝากใจ ด้วยคำขึ้นหอ เสียงเสียงเสียง ดีใจครับ ดีใจอีหลีครับพี่น้องครับแฟนๆครับ อบอุ่นอีหลีครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนๆทุกๆคนนะครับทุกๆกำลังใจเลย นะครับโอ้ดีใจหลาย นะครับแฟนๆสาวน้อยแพงสุขุสุขคนครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่สำคัญเลยครับบ่ว่าจะเป็นบ่จะเป็นต้องเอามาไล่มาคล้องให้น้องโจครับมีแค่กำลังใจนะครับแล้วก็ส่งแค่นะครับรอยยิ้มเสียงปรบมือนะครับส่งมาหอดจอดมาถึงบนเวที
วันนี้เป็นวันที่
นะครับ
ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด เวียนบรรจบครบมาอีกครั้งหนึ่ง บนเวทีแห่งนี้ครับกับผู้บริหารหนุ่มมาดกู้
ไหน
โจยุมนินทร์
โอ้พ่อถือว่าหักเลยป่ะ
ใส่
เอาเรียนเชิญทุกคนขึ้นบนเวที
เอาเอาไปไปไปหน้าเวที
แล้วมาร่วมกันร้องเพลงนี้ครับ
ถ่ายไปเลยสิบ จนเขาเสร็จน่ะ อย่าถือเอียงเอียงอย่าถือเอียงแบบนี้ต้องถืออย่างนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. เนื่องในวันครบรอบวันเกิดเข้าปีที่ สี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับ
สองห้าสองหกครับ ปีน้องโจเกิดครับ
นี่ นับกับปีที่ สี่สิบเอ็ด ทุกคนนะครับเรียนเชิญแขกผู้เกียรติทุกคนนะครับขึ้นสู่บนเวที ร่วมอวยพรวันเกิดนะครับให้กับลูกไส้ลาพ่อเยสงกรานต์แม่สุภาพ
โอ้มาหมดเลย
อย่าไห้เด้อแม่เจ้าอย่าไห้เด้อลูกไส้ลาเด้อ
คุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับ มื้อนี้นะครับผู้ให้ชีวิตของวงการบันเทิงผมอีกหนึ่งคนครับทำให้ผมมีวันนี้จากวันนั้นมาถึงวันนี้ครับไอ้เพชรสหรัฐครับผู้แต่งเพลงโจแบบเท่ๆครับ ติดต่อยากก็พอผมอีกติดต่อยากก็พอสุทินเมียนผู้นี้ละ โทรหาว่าให้รับจักเทียอยู่ต่างประเทศ มื้อนี้ดีใจครับมื้อนี้ ขอบคุณทีมงานออดซ้อนอีสานครับหนึ่งรถบัสจากกทมครับ หนึ่งรถบัสจากกำนันกงบุรีรัมย์ของพี่ใหญ่อีสานใต้ ดอทคอม ครับหนึ่งรถบัสหนึ่งรถตู้ครับ ขอบคุณหนึ่งรถบัสจากพี่น้องชัยภูมิอีกครับ ครับขอบคุณบาซ่อมอะไรครับ ดีใจครับที่ขาดเมื่อไรวันนี้ผมขอบคุณลูกทีมผมทุกๆคน นะครับลูกทีมผมเก่งมาก ลูกเรือผมสู้มาด้วยกันจากมือปิดจากมือเปิดฤดูกาลจนมาหอดปิดฤดูกาลผมเมื่อยทีมเพจผมลูกทีมสาวน้อยแรกทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะครับจากจากพี่บอยพี่แอนนะครับอภิอาร์ตนะครับเรียนเชิญนะครับมอบของขวัญให้กับบอสโจ
ที่ขาดไม่ได้วันนี้พี่ดิวธีรพัฒน์ครับ มาเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเซอร์ไพรส์มากเลยว่าจากไหนนี่วันนี้โอ้พี่ดิวเซอร์ไพรส์
นำมาเบิงจนได้เป็นเจ้าภาพ
ก็วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาวันเกิดพี่โจแล้วก็หนังภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับคายอ้อนะครับก็ฝาก แฟนคลับชาวไทยด้วยนะครับแล้วก็ดิวมีเซอร์ไพรส์นะครับจริงๆแล้วดิวจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้นานแล้วครับแต่ว่าวันไหนเดี๋ยวดิวบอกนะครับ บัตรฟรีแน่นอนครับ วันเกิดพี่โจปีนี้นะครับดิวก็ขอให้พี่โจมีความสุขมากๆนะครับประสบความสำเร็จทุกๆอย่างทุกๆด้านนะครับพี่ชายคนนี้ก็ดิวเดินทางมาไกลแต่หัวใจก็ยังอยู่ที่เพชรบ้านแพงวันนี้นะครับ พรุ่งนี้พี่โจจะทำอะไรครับ
พรุ่งนี้จะพาทำบุญเจ็ดโมงเช้านี้เตยล่าเสร็จแต่ว่าพี่น้องไปร่วมทำบุญสร้างห้องน้ำวัดที่วัดโนนออมแก้วครับ
ไปสร้างห้องน้ำที่วัดใช่ไหมครับงั้นวันนี้ดิวขออนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับพรุ่งนี้ไปร่วมสร้างห้องน้ำวัดด้วยกันแต่ว่าวันนี้ดิวมาในฐานะ น้องชายตัวน้อยๆคนนี้นะครับขอร่วมบุญหนึ่งแสนบาทครับ นักบุญทุนส่วนตัวครับ อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ถ้าเมื่อหนึ่งวันหนึ่งเราสำเร็จแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็มอบให้กับสังคม มอบให้กับคนรอบข้างนะครับ มอบให้กับคนที่เขาแบบยังไม่ประสบความสำเร็จให้เขามีรอยยิ้ม สู้ต่อไปนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้พี่ๆน้องๆนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ
โอ้โหเซอร์ไพรส์มากเลยพี่ดิว โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอเคแบงค์พี่โจตอนนี้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับได้เลยครับ สุดยอดมากครับ ขอบคุณครับพี่ดิว
และก่อนอื่นก่อนใดต้องขอเรียนเชิญขอเรียนเชิญในแม่ก่อนอวยพรให้ลูกชายก่อน
ขอบคุณ นี่ เดี๋ยวขอบคุณทีมเสียเล่ยูทูบเบอร์มาบนเวทีด้วยครับ
เออเอาเดี๋ยว
อ้อคนกรุงเทพ
เดี๋ยวให้ให้ในแม่อวยพรแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ
อ่ามาทีมงานยูทูบเบอร์ขอบคุณทางด้านโอ้คุณแม่น้ำเด้ออาจารย์แดดจากวันเดอร์แลนด์ด้วยนะครับโอ้สุดยอดเลยนะครับพี่ๆอ่ะอันนี้จากน้องแอนกับน้อง